เนี่ย นี่มันเป็น คุณลักษณะเฉพาะของสีทนความร้อนนะครับเนี่ย นะ ที่ผมเอามาพ่นกับตัวไส้กลางของไอ้เตาเนี่ย ซึ่งจริงถ้ามันเป็นสีแบบ น้ำมันสีพ่นทั่วไปเนี่ยถ้ามันโดนไฟโดนความร้อนเข้าไปแบบนี้มันลุกเป็นไฟแล้วครับตอนนี้ นี่มันก็ยังคงสภาพเดิมของมันอยู่ เนี่ยมันสำคัญ เนี่ยถ้าเลือกสี ให้ถูกกับประเภทการใช้งานมันผลก็จะออกมาแบบนี้ ถามว่าทำไมผมต้องใช้สีทนความร้อน ก็ มันก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันเป็นสีทนความร้อน ซึ่งไอ อุปกรณ์ของเราชิ้นส่วนเตาของเรามันต้องสัมผัสกับความร้อนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าช่าง ยังใช้สีแบบธรรมดามาพ่นนะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนี่ย ให้ท่านเห็นเลยว่าเนี่ยถ้าเราใช้สีถูกประเภท เนี่ยไอ้สีพวกเนี้ย มันจะช่วยปกป้องเนื้อเหล็กของชิ้นส่วนภายในเตาเผาของเราได้ เตาเผาเหล็กพวกนี้ถ้ามันโดนความร้อนบ่อยๆบ่อยๆเข้า มันก็จะเกิดการสะสม มันทำให้เนื้อเหล็กกร่อนลงถ้าไม่มีสีคอยปกป้องเนี่ย ไอตัวสนิมก็จะมากินผิวเนาะกัดกร่อนผิว ภายนอกของชิ้นส่วนเนี่ย เนี่ยแต่ถ้าเราใช้สีทนความร้อนพ่นลงไปเนี่ย มันก็จะช่วยได้ ช่วยจากอะไรช่วยจากสนิมนี่แหละครับ คือถ้าไม่มีสนิมมาเกาะมันไอ้พวกนี้ก็จะอยู่มันก็จะอายุการใช้งานมันก็จะนานขึ้นนะ เห็นนะตอนนี้ไฟน่าจะลงมาถึงแถวๆนี้แล้วใกล้ลงมาถึง ไอ้รูระบายแก๊สแล้วล่ะ ให้ท่านดูว่ามันมีแรงฉุดอากาศแค่ไหนท่านสังเกตนะครับในควันธูปเนี่ยผมจ่อไปนะมันจะดูดเข้าไปเลย มันมีแรงฉุดอากาศความร้อนที่เกิดจากปล่องเนี่ยมันก็จะทำให้อากาศร้อนมันลอยขึ้นที่สูงมันก็เกิดแรงฉุด เนี่ย รอบๆนี่จะร้อนมากเลย เนี่ยจะให้ท่านเห็นเลยคือ อันนี้เป็นไส้เตานะคือจะมาทดลองให้ท่านเห็นว่าเนี่ย มันหลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือการจุดจากภายในไส้เตา คือมันพอมันเกิดความร้อนมันน่ะความร้อนก็จะแผ่ออกรอบๆมาหาฟืนที่อยู่รอบ รอบๆไอ้ รอบๆถังนี่ครับ เนี่ย อุณหภูมิเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ไม้มันก็จะเริ่มคายแก๊ส แก๊สพอมันเริ่มสะสมมากๆมากๆเข้ามันก็จะ นี่มันก็จะไหลเข้ามาที่นี้นี่เป็นรูระบายแก๊สนะครับ ไอ้ส่วนด้านล่างใต้แหวนลงไปนะจะเป็นรูอากาศรูอากาศที่อยู่ใต้ก้นถัง อันนี้ผมถอดไส้ออกมาให้ดูเลยเพื่อให้เห็นว่าเนี่ย การทำงานหลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้ เมื่อไม้มันเจอความร้อนมากๆเข้ามันก็จะคายแก๊สคายแก๊สแก๊สก็จะไหล เข้าสู่รูระบายแก๊สตัวนะครับเข้าไปในห้องเผาไหม้ห้องเผาไหม้ก็คือจะอยู่ในไส้ตัวนี้นี่เอง ตัวนี้ผมจุดไปแล้วประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมงกว่าละ40 นาทีแล้วมั้ง เนี่ยมันยังลงมาไม่ถึงเลย แปลว่าการเติมฟืนครั้งหนึ่งนี่ มันน่าจะให้ความร้อนอยู่ราวๆครึ่งชั่วโมง ถึง40ถึง50 นาทีประมาณนั้นครับเนี่ยผมว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไปมันยังลงไม่ถึงระดับนี่เลย คือถ้ามันถึงระดับนี้แล้วเนี่ยจากปล่องที่เราเจาะไว้เนี่ยสังเกตได้ คือถ้ามันไหม้มาถึงฟืนชั้นนี้แล้วก็คือ เราก็เริ่มเติมฟืนอีกรอบใหม่ได้เลยแต่ถ้าเราเติมก่อนที่มันจะลงมาถึงตรงนี้ จะไม่ดีครับมันจะดับ เพราะว่ามันจะทำให้ไปขวางการไหลของอากาศ เนี่ยการจุดไอ้ปล่องแบบนี้มันต้องการอากาศให้อากาศเข้าไป เติมข้างใน จะให้ดูอีกทีว่าไฟมันยังลุกไหมเสียงก็ยังลุกอยู่เสียงยังลุก เสียงฟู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 ข้างในเนี่ย นะฮะ นะ เห็นไหมครับอุ้ย โอ้ร้อนมากเห็นนะ ต้องไกลๆ นี่จะเป็นเตาเผาระบบ แก๊สซิไฟเออร์นะครับเป็นไส้แบบที่ถอดได้ถอดแยกชิ้นส่วนได้คือจะเป็นรุ่นที่ไม่เชื่อมติดกับถังครับนี่เป็นแบบแยกได้ ผมใช้ท่อขนาด5 นิ้วนะครับ5 นิ้วความหนา 3.2 มิล เป็นท่อเหล็กของมาตรฐานญี่ปุ่น นะครับ5 นิ้วหนา 3.2 มิล